ขอเพียงสัจจะวาจา มีเรื่องเล่าและเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่า ยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่งที่อยู่มิติซ้อนกับโลกมนุษย์ ผู้คนจะกล่าวกันว่า ที่นั่นคือเมืองลับแลหรือเมืองบังบด จนมีตำนานและเรื่องเล่าสืบกันมาจนถึงปัจจุบัน เล่ากันว่าที่นั่นส่วนมากจะเป็นผู้หญิงคนแก่และเด็กที่อยู่อาศัย ส่วนผู้ชายไม่ชอบรักษาสัจจะหรือรักษาสัจจะไม่ได้ก็จะถูกขับไล่ออกจากเมืองบังบดแห่งนี้ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าที่อุดมสมบูรณ์
เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย เราหลงป่าได้ไง เข้าออกเป็นประจำ
มิ่งพรานป่าหนุ่มได้แต่นั่งบ่นกับตัวเองและปาดเหงื่อ แต่อยู่ดีๆ เขากลับเห็นผู้หญิงสาวสวยกลุ่มหนึ่งเดินออกมาจากชายป่า และในมือของทุกคนถือใบไม้ติดมา และผู้หญิงกลุ่มนั้นก็หาที่ซ่อนใบไม้ ก่อนที่ทุกคนจะเดินเข้าไปทางในเมือง
<laughs> เขาทำอะไรของพวกเขานะ ไม่เป็นไร เราเก็บไว้ก่อน
พวกเธอรอกันด้วยนะเวลากลับ จะได้กลับพร้อมกัน เพราะเวลามาเราก็มาพร้อมกัน พ่อแม่จะได้ไม่เป็นห่วง เสียงสาวๆหายไปพร้อมกับร่างที่ค่อยๆหายไปทางเข้าไปในเมือง พอตกบ่ายคล้อย ผู้หญิงกลุ่มนั้นกลับเข้ามาและหยิบเอาใบไม้ที่ซ่อนไว้ เดินกลับไปในป่า แต่มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังพะว้าพะวงและทำหน้าตกใจเพราะใบไม้หาไม่เจอ
สิ่งที่เจ้ากำลังตามหาคือใบไม้นี่หรือเปล่า
ท่านเอาใบไม้ข้ามาเดี๋ยวนี้นะ ท่านไปเอามาจากไหน ท่านเก็บของข้าไว้ทำไม
ข้าจะคืนใบไม้ให้เจ้า ข้าก็แค่แปลกใจและอยากรู้ว่าทำไมพวกเจ้าซ่อนใบไม้ไว้ ข้าจะไปกับเจ้า
ใบไม้นั่นคือกุญแจที่จะเข้าบ้านเข้าเมืองของข้า
งั้นข้าขอติดตามเจ้าไปด้วย ไม่งั้นข้าไม่คืนให้
ได้ ข้าจะให้ท่านไปด้วย แต่ท่านต้องปฏิบัติตามกฎและธรรมเนียมของเมืองลับแล คือห้ามพูดเท็จ หญิงสาวพาชายหนุ่มกลับมาที่บ้านเมืองของตัวเอง
ที่นี่ก็เหมือนกับบ้านเมืองของข้าไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย
ใช่ไม่ได้แตกต่างกันหรอกก็เหมือนที่พวกข้าออกไปแล้วก็ได้เจอกับท่านนี่แหละ แม่ แม่ ออกมานี่หน่อยจ้า
กลับมาแล้วเหรอลูก โสภี
หญิงชราต้องแปลกใจเมื่อเห็นบุตรสาวของตัวเองยืนอยู่กับชายหนุ่มที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน